มีประเด็นที่น่าสนใจก็ทางนายกเศรษฐานะฮะมีการชี้แจงแล้วว่าภายใต้ยุคของตัวเองเนี่ยไม่มีเรื่องของตั๋วนายกอย่างแน่นอน
ครับ
แล้วที่ผ่านมาล่ะ
เออ
ที่ผ่านมาก่อนจะถึงยุคของนายกเศรษฐาเนี่ยมีบ้างไหมและจะไปถามใครก็ต้องถามคนที่เขาเคยอยู่ในแวดวงตำรวจมาก่อน
อืม ครับ
เดี๋ยวพาคุณสัตคุณนะฮะแล้วก็พาท่านผู้ชมมาดูข้อมูลจากท่านนี้ครับนั่นก็คือพันตำรวจเอกวิรุธสิริสวัสดิบุตรนะครับ
อืม
อดีตรองผู้บังคับการตเรจเรตำรวจนะฮะอดีตตำรวจนักปฏิรูปแล้วปัจจุบันก็เป็นเลขาธิการของสปยทนะครับ
ครับ
คือพันตำรวจเอกวิรุธเนี่ยบอกอย่างนี้เลยท่านผู้ชมบอกว่าการวิ่งเต้นใช้เส้นสายที่โยงกับฝ่ายการเมืองเป็นที่รู้กันดีว่ามีมาทุกยุคทุกสมัย
อา
ส่วนสมัยนี้จะมีหรือไม่ไม่ทราบ
เออ ครับ
แต่หากพูดถึงในอดีตพันตำรวจเอกวิรุธบอกเลยมีสิ่งที่เรียกว่าบัญชีนายกและบัญชีของฝากการเมืองของฝั่งการเมือง
อืม โอ้โฮ
อยู่จริง
คือเรียกง่ายๆว่ามันมีในอดีตใช่ไหมครับ แล้วเขาก็เรียกกันเนี่ยบัญชีนายกกับบัญชีของฝากการเมือง
อ่า
เป็นลักษณะเหมือนเป็นโพยไหม เพื่อที่จะไปสมมุติว่าไปพิจารณาแต่งตั้ง เอาบัญชีเนี้ยไปยื่นให้เลย แล้วก็พิจารณาแต่งตั้งตามโพยนี้
อืม
เออ
อืมก็พันตำรวจเอกวิรุธบอกอย่างนี้ฮะบอกว่าขั้นตอนคืออย่างนี้จะมีคนส่งบัญชี
อา
อ่าจะมีคนส่งบัญชีคนสำคัญในฝ่ายการเมืองคือฝ่ายตำรวจผู้มีหน้าที่เขาก็จัดให้
โอ้โฮ ครับ
ตำแหน่งไหนไม่ได้จริงๆก็จะมีการชี้แจงเจรจาต่อรองปรับเปลี่ยนเช่นอ่ะถ้าเกรด
อืม
A ไม่ได้ไปเป็นแบบ A ลบหน่อยไหมหรือ B บวกไหมก็จะ
อา คืออาจจะชงชงเรื่องไปก่อน
อ่า อ่า
แต่ว่าในความเป็นจริงถ้าแต่งตั้งได้ไม่ได้อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งแล้วถ้าไม่ได้เนี่ยอาจจะลดลงมาอีกระดับขั้นหนึ่งก็ได้
อืม ก็ต้องมีการเจรจาต่อรองนะฮะแล้วระยะหลังเนี่ยพันตำรวจเอกวิรุธบอกท่านผู้ชมฮะ
โอ้โฮ ครับ
ระยะหลังมีการใช้เทคโนโลยีสื่อสารอ่าส่งชื่อผ่านแพลตฟอร์มอื่นๆนะฮะ
อืม
หาหลักฐานยากขึ้นไปอีกนะแล้วก็ในห้วงสิบปีหลังเนี่ยการย้ายเองก็ยากขึ้นเพราะว่ากฎหมายเขามีการห้ามนะฮะท่านผู้ชม
ครับ
คือห้ามย้ายข้ามภาคหรือข้ามกองบัญชาการคือหากจะย้ายเจ้าตัวต้องยินยอมแล้วก็ทำเป็นลักษณะแลกตัวนี่คือที่ผ่านมาที่เป็นข้อมูลจากฝั่งของพันตำรวจเอกวิรุธที่ยืนยันว่ามีบัญชีนายกอยู่จริง
อืม ครับ
ส่วนกรณีล่าสุดจากการออกมาพูดของคุณเศรษฐา
อืม
พันตำรวจเอกวิรุธมองยังไงฮะ
คือก็มองว่าถ้าจะไปหาหลักฐานเนี่ยมันยากนะครับ มันยาก แต่ว่าในมุมหนึ่งถ้าเกิดมีการสอบสวนแบบจริงๆจังๆเนี่ย อันเนี้ยมองแล้วว่ายังไงก็ผิดจริยธรรมอะครับ กรณีที่สสฝากตัวกับ เอ่อ ในเรื่องของทางตำรวจ อันเนี้ยผิดทั้งจริยธรรมไม่พอ ผิดทั้งรัฐธรรมนูญด้วย อย่างที่เราเล่าไปอะครับ หรือแม้แต่คุณวิโรจน์บอกในมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบห้า วงเล็บสาม ที่ว่า ส่วนนายกหรือรัฐมนตรีที่รับฝากหรือรับรู้รับทราบ แต่ไม่ห้ามปรามแถมยังยิ้มหัวเราะ ก็น่าจะเข้าข่ายเหมือนกันนะครับ อันนี้น่าจะตีความในมุมมองที่ท่านนายกได้ พูดเอาไว้ในวงประชุมสสวันนั้นนะครับ
อืมเนี่ยฮะคือพันตำรวจเอกวิรุธก็เน้นย้ำตรงนี้ฮะเรื่องของรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบห้าแล้วก็เรื่องของมาตรฐานจริยธรรมในข้อ
อืม ครับ
สิบเอ็ด นะฮะที่ไม่กระทำการอันเป็นการขัดกัน
ใช่ครับ อืม
ระหว่างประโยชน์ส่วนตนกับประโยชน์ส่วนรวมไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อม
ครับ
นี่นะฮะอันนี้คือเป็นข้อมูลและก็มุมมองของพันตำรวจเอกวิรุธนะในเรื่องของประเด็นตั๋วนะบัญชีนายกนะฮะในช่วงที่ผ่านมานะเพราะว่าในยุคนี้มีหรือไม่มีนั้นพันตำรวจเอกวิรุธบอกยังไม่ทราบ
ครับ ยังไม่ทราบแล้วเผลอๆหลักฐานเนี่ยหายากกว่าเดิมอีกต่างหาก
อ่า อืม
ด้วยวิธีการมันปรับเปลี่ยนไปใช้แบบออนไลน์แทนนะครับ
ทีนี้มาดูอีกประเด็นหนึ่งที่ก็น่าสนใจว่าเอ๊ะทำไมดูเหมือนจะมีหลายครั้งหลายคราละถึงแม้นายกจะเพิ่งมาดำรงตำแหน่งได้ประมาณ
ครับ อืม
สองถึงสาม เดือนแต่ทำไมหลายครั้งที่มีประเด็นดราม่าประเด็นปัญหาเกิดขึ้นจากคำพูดหรือคำให้สัมภาษณ์ของนายกเศรษฐา
ครับ
แบบนี้เรื่องของการสื่อสารเนี่ยควรจะมีการปรับยังไง
มีปัญหาไหมต้องปรับไหมมีคำแนะนำหรือเปล่าเนี่ยนะครับเราก็ไปถามความเห็นจากหลากหลายท่านเลยนะครับอย่างท่านนี้ครับอาจารย์นันทนาจากทางมหาวิทยาลัยเกลิกเองเนี่ยก็มองว่านายกเนี่ยค่อนข้างจะหลุดบ่อยนะหลุดบ่อยน่าจะเป็นเพราะว่านายกเนี่ยเลือกที่จะสื่อสารเองทุกเรื่องอาจารย์ใช้คำนี้เลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำหกกระจกแตกคือพูดทุกเรื่องแล้วเวลายิ่งพูดเยอะเนี่ยโอ้โหปัญหามันจะยิ่งตามมามากอะครับ
อืม ครับ อืม ครับ อ่าแล้วอาจารย์นันทนาก็บอกปัญหาที่เกิดขึ้นเหมือนจะเป็นบุคลิกของคุณเศรษฐาตั้งแต่เป็น ซี อี โอ นะฮะกลุ่มอำนาจสูงสุดเป็นผู้นำเดี่ยวจึงมีบุคลิกของการสื่อสารเชิงสั่งการแบบ
อืม
top down
อืม
คือพูดไปโดยไม่สนใจว่าปฏิกิริยาตอบรับ เพราะคนอยู่ใต้บังคับบัญชาต้องรับคำสั่งแล้วก็ปฏิบัติตามอยู่แล้วเหมือนอาจจะติดมาตั้งแต่เป็น
อ่า
ซี อี โอ หรือไม่
ใช่แต่ว่าในมุมของการเป็นผู้นำประเทศเนี่ยบริบทมันต่างกันนะครับการจะใช้แนวสื่อสารลักษณะแบบนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช่ไหมฮะทีนี้ถามต่ออ้าวแล้วถ้าเกิดไม่ให้นายกสื่อสารเองโดยตรงแล้วในความเป็นจริงนายกรัฐบาลเองก็มีโฆษกนี่ทำไมไม่เลือกใช้เนี่ยนะครับก็เลยมองว่าคำถามคือจะมีโฆษกไปไว้ทำไมคืออาจารย์บอกว่า
อืม อืม
ทำหน้าที่เป็นนายกบวกกับการสื่อสารเป็นโฆษกไปด้วยเนี่ยแล้วจะมีโฆษกไปไว้ทำไม
คือถามประเด็นอะไรคือนายกพูดทุกเรื่อง
เออ ครับ
อ่า
แล้วจะมีโฆษกไว้ทำไมใช่ไหมฮะ
ครับ
ทีนี้ก็พูดถึงหลักการการเป็นผู้นำประเทศด้วยว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือการจะสื่อสารหรือว่าการจะแถลงอะไรออกมาเนี่ยมันจะต้องเป็นเรื่องที่สำคัญเช่นแสดงสถานะจุดยืนของรัฐบาลหรือว่าสะท้อนทิศทางของรัฐบาลหรือว่าเรื่องที่มันเป็น หลักๆใหญ่ๆของชาตินะครับ
อืม
น่าจะเป็นในทางนั้นมากกว่า
แล้วอาจารย์ก็ไปเทียบกับกรณีพลเอกประยุทธ์นะผู้นำคนก่อนนะบอกมาจากแวดวงทหารการสื่อสารสั่งการก็สื่อสารทางเดียวไม่สนใจปฏิกิริยาตอบกลับคนก็เลยรู้สึกว่าเป็นผู้นำอำนาจนิยมนะฮะทีนี้เราไปดูกันต่อว่าแล้วแบบนี้จะควรจะปรับยังไงนะฮะ
อ้อ ครับ อืมอืม ครับ
คืออาจารย์นันทนาเองก็มีการยกตัวอย่างด้วยว่าคือถ้าเกิดถ้าเรามองเนี่ยว่าคุณเศรษฐาในอดีตเป็น ซี อี โอ ฝั่งเอกชนก็คงจะไม่มีปัญหาแต่พอเป็นนายกแล้วการแสดงออกอย่างเช่นอ่ะนี่เลยเคสนี้
ครับ
ที่ตอนไปเอเปกแล้วก็ไปเซลฟี่กับประธานาธิบดีสหรัฐแล้วใช้คำประมาณว่าเหมือนเป็นโอกาส
อา ใช่ครับ
อันพิเศษ
อืมอืม
อ่าเนี่ยนะฮะเหมือนกับชื่นชมออกนอกหน้าหรือไม่
ครับ
อาจจะมีผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
คือในมุมมองอาจารย์เทียบให้ฟังประมาณว่าถ้าถ้าอยู่ในสถานะ ซี อี โอ เหมือนเดิมแต่ทำการในลักษณะแบบนี้อันเนี้ยปกติเลย
ไม่มีใครว่า
ไม่มีใครว่าแต่ตอนนี้เป็นผู้นำประเทศเป็นท่านนายกแล้วอ่ะการทำลักษณะแบบนี้เอ๊ะมันอาจจะไม่ได้เหมาะหรือเปล่าแล้วมันจะไปสะท้อนความที่เอ็นเอียงไปทางใดทางหนึ่งหรือไม่อ่ะ
ครับ นี่ไงนี่ไง คือจะมองว่าผู้นำไทย take side หรือเปล่า
อ่านั่นไง
อ่าเรื่องของการโพสต์อะไรต่างๆถ้าเกิดเป็นบวกกับประเทศใดประเทศหนึ่งฝั่งใดฝั่งหนึ่งมากเกินไปอาจจะถูกมองว่าเลือกข้างก็เป็นได้
อืม ใช่แล้วยิ่งยุคนี้สมัยนี้ครับเราใช้ X กันเยอะใช่ไหมฮะหรือว่า
อืม
Twitter เดิมเนี่ยแล้วก็อย่างที่เราคุ้นชินกันว่าท่านนายกเองก็ใช้ X เหมือนกันในการที่จะชี้แจง
หรือตอบโต้
หรือว่าแสดงความคิดเห็นอะไรต่างๆเนี่ยฮะ
ครับ
คือใช่แหละครับมันทันสมัยเพราะว่าเป็นเครื่องมือที่ตอนนี้ทุกคนก็ใช้ผู้นำหลายๆชาติก็ใช้นะครับแต่อาจารย์มองแบบนี้ว่าการโพสต์แต่ละครั้งหรือว่าการทวิตแต่ละครั้งเนี่ยมันต้องใช้วิจารณญาณ มีความรอบคอบมากยิ่งขึ้นไม่ใช่ใช้เป็นเครื่องมือในการโต้กลับหรือว่าฟาดกลับเพราะไม่น่าจะใช่บทบาทของคนที่เป็นนายกหรือเปล่า
อืม เนี่ยฮะคือเหมือนอาจารย์ก็มองว่าจริงๆไม่ได้มีปัญหาในแง่ของการใช้เครื่องมือออนไลน์
อืม ใช่ใช่ใช่
อาจจะเป็นข้อดีด้วยซ้ำแต่ว่าก็ต้องระวังแต่ละครั้งก่อนจะโพสต์ก่อนจะทวิตอะไรไปอาจจะต้องใช้วิจารณญาณเป็นพิเศษนะครับทีนี้มาดูมุมมองของอีกหนึ่งท่านครับนั่นก็คือทางด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเชษฐาทรัพย์เย็นผอ.เนชั่นโพลและผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชอาจารย์เชษฐาเองมองต่างมุมนะ
อืม อืม ครับ ครับ
เรื่องของการเปรียบเทียบกับสมัยของบิ๊กตู่เป็นนายก
อืมอืม
คือต้องแบ่งออกเป็นสองภาคเหรอฮะ
คือช่วงแรกน่ะช่วง สามสี่ ปีแรกที่ตัวของพลเอกประยุทธ์เข้ามามีอำนาจใช่ไหมครับโอ้โหตอนนั้นเนี่ยเราจะเห็นภาพจำของพลเอกประยุทธ์นี่เหมือนแบบมีอำนาจเต็มพูดเต็มที่บางเรื่องไม่จำเป็นต้องพูดก็คือพูดหมดนะครับสุดท้ายปัญหามันก็เกิดใช่ไหมฮะวิพากษ์วิจารณ์กันตามมาขณะเดียวกันอีก
กับ
part หนึ่งพอเหมือนเรียนรู้ปัญหาและ part หลังๆมาเนี่ยเราจะเห็นว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยเวลาให้สัมภาษณ์หรือเวลาตอบสื่อในประเด็นต่างๆเนี่ยจะสั้นลงแล้วก็จะไม่เปิดช่องให้ฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองนำมาไปขยายความต่อได้ครับ
อืมแล้วพอมาดูเคสของนายกเศรษฐาล่าสุดเนี่ย
อืม
อาจารย์เชษฐาก็มองว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนะฮะเป็นธรรมชาติของนายกคือเหตุผลเนี่ยก็คล้ายๆกับอาจารย์นันทนาที่บอกว่ามาจากเอกชน
ใช่ครับ อืมอืม
มาจากแวดวงธุรกิจห่างไกลกับวิธีปฏิบัติสนทนาต่อสาธารณะในทางการเมืองที่ต้องมีความระแวดระวังมากขึ้นเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะปรับอย่างไร
อืม
อาจารย์เชษฐาบอกอย่างนี้ฮะวิธีการบริหารไม่ต้องปรับนะอ่าเพราะว่าภาพที่ผ่านมาเนี่ยโชว์ไว้ค่อนข้างดีอยู่แล้วคือเป็นนายกที่ลุยงานหนักไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยวางยุทธศาสตร์ตารางงานผ่านสื่อทุกวันดีมากอยู่แล้วกลับจากเมืองนอกมาไม่พักเลยออกงานอีเวนต์ต่อทันทีเรียกได้ว่าวิธีการบริหารนะอันนี้ไม่ต้องปรับฮะ
ใช่แล้วก็เนี่ยครับแนะนำว่าใช้เวของพลเอกประยุทธ์ไหม ท่านนายกเศรษฐาไม่จำเป็นต้องพูดทุกเรื่องก็ได้นะครับ อาจจะพูดให้น้อยลง แล้วก็ใช้ความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดจะเลือกวิธีที่จะสื่อสารด้วยตนเองนะ
อืม
ก็ใช้แนวทางนี้
แล้วพูดเฉพาะสองเรื่องนี้ก็พอหรือเปล่าก็คือเฉพาะนโยบายที่จะทำ
อืมอืม
หรือทำแล้วคืบหน้าแค่ไหนที่เป็นตัวเนื้อหาสาระแล้วก็แก้ข้อท้วงติงจากฝ่ายค้านหรือกลุ่มที่โจมตีอันนี้ไม่ใช่แค่การให้สัมภาษณ์อย่างเดียวรวมไปถึงการใช้โซเชียลด้วยนะฮะ
ใช่ครับ แล้วก็ทิ้งท้ายแบบนี้บอกว่าไม่จำเป็นต้องตอบโต้รายบุคคลเวลามีประเด็นขึ้นมา คือสัมภาษณ์รายวันพูดรวมๆ ประเด็นแฮชแท็กหรือว่าแอดเนี่ยอย่าไปเฉพาะเจาะจง เพราะอาจารย์มองว่าสถานะนายกเนี่ยควรจะสื่อสารต่อสาธารณชนทั้งหมด ไม่ควรที่จะสื่อสารพุ่งตรงไปที่คนใดคนหนึ่งเท่านั้น
คือการใช้ X ของนายกเราเห็นบางครั้งที่ท่านไปเหมือนกับทวีตตอบโต้เป็นในแง่ของรายบุคคลอันนี้อาจารย์เชษฐาก็แนะนำว่าควรจะเป็นการสื่อสารแบบวงกว้าง
ใช่ครับ อืม ใช่ อืม
ไม่ควรจะไปโต้เรื่องของรายบุคคลเนี่ยนะฮะอันนี้ก็เป็นมุมมองนะฮะของนักวิชาการว่าเอ๊ะหลังจากนี้เพื่อไม่ให้เกิดประเด็นดราม่าจากคำพูดของนายกอีกอาจจะต้องปรับวิธีการสื่อสารหรือไม่อย่างไร
ครับ